ใส่ไว้อย่างดีเลยบัดนี้ แกะฝาหลังออกก่อนนะครับ แต่ตัวนี้ผมเฮ็ดหน้าจอแตกไปแล้วครับ สองอันก็เลยเป็นสภาพนี้ เปลี่ยนเองนะครับเนาะ หน้าจอสั่งมานี่ครับ 230 บาท รวมฟิล์ม จาก Shopee แกะฝาหลังก็แกะดีๆครับพี่น้อง เทื่อมันแตก บอดี้มันแตก ก็แกะ ก็บ่แม่นช่างเนาะครับพี่น้อง ก็มานี่แหละครับ หาหยังแหลมๆจิ้มมัน ก็เอาเล็บ นี่ครับ จักเสียงหักหรือจักเสียงมันออกก็บ่จักครับ ครับ มันก็จะออกจากล็อกมันครับ แกะฝาหลังออกครับ อันนี้เอาเล็บครับ จิกลงไปในเทื่อมองได้มันออกแล้ว ก็สิเป็นภาษาอีสานสมภาษาไทยนี่แหละครับ ภาษากลาง โอ้ย ภาษาไทย ภาษากลาง ภาษากลางหรือภาษาอังกฤษ เพราะว่าคนเปลี่ยนหน้าจอเป็นคนอีสานครับ จะออกมา ยังไม่ติด อันนี้ครับ เปลี่ยนฟิล์ม เอ้ย เปลี่ยนหน้าจอนะครับ สำหรับ vivo 1820 vivo Y91c ครับ หน้าจอรุ่นนี้จะใส่ได้หลายรุ่น พวก Y91 พวกไป Y ทั้งหลายแหละครับ ที่เป็นของ vivo แกะออกมาแล้วก็แกะ แล้วก็หาไขควงที่เขาแถมมาครับ แต่ตัวนี้จะเป็น แถมมาครั้งก่อน แต่ถ้าใครเป็นช่างเขาก็จะมีไขควงที่มัน มาตรฐานกว่านะครับ นี่ครับ แกะ เอาน็อต ออก 3 ตัวนะครับ สกรูครับตัวเล็กนิดเดียว นี่ครับตรงนี้ครับตรงที่มันเป็น แป้นนะครับแป้น ที่มัน ทับสายแพรไว้ จะมีสกรูอยู่3ตัวนะครับสำหรับรุ่นนี้ เพราะว่าเราต้องแกะแพรของ แบตออกนะครับ ครับ แพรของแบตก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับเอาเล็บ แกะให้ดีนะครับเผื่อมันชำรุด ครับออกแล้ว ที่จริงตัวนี้มันจะเป็น เหมือนสแตนเลสครับแต่ผมไปทำมันหลุด นี่ก็ไม่ใช่ช่างครับก็จะเป็นโทรศัพท์ตัวเอง แกะแบตออกก่อนนะครับ ครับ ก็ต้องการทำความสะอาดริมนี้ครับที่เป็นคราบกาวนะครับ อาจจะเยอะด้วยผมเอาใส่ไปแล้วรอบหนึ่ง ก่อน ก็ ใส่หน้าจอ ลองดูก่อนนะครับ ตัวนี้คือ ครับเราจอมาครับแล้วก็ เอาสายแพเข้าไปในช่องนี้ครับมันจะมีช่องใส่สายแพ ครับก็วางตำแหน่งดูพอดีหรือเปล่า ขยับหน้าจอดูก่อนนะครับก่อนที่เราจะ ติดกาวเอากาวใส่นะครับ ครับ ทำสายแพให้มันพอดีกับ ตรงที่เราจะ ติดสายแพนะครับ กดสายแพเข้าไปตรง ที่เป็นขั้วมันนะครับกดเบาๆนะครับระวัง ให้มันลงล็อกผมก็ยังหาล็อกไม่เจอเลยครับเนี่ย บางครั้งบางอย่างก็ต้องทำเองครับเพราะว่าเราไปมัวแต่ให้ช่างเขาทำก็ ค่าใช้จ่ายก็สูงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ เวลาเราด้วยแหละครับ ถ้าให้ร้านโทรศัพท์ซ่อมโทรศัพท์เขาทำก็ ไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทครับ ตอนนี้เรามาเปลี่ยนเองก็ ซื้อหน้าจอมา รวมฟิล์มก็230ตัวนี้ซื้อจาก Shopee นะครับแต่มีหลายร้านครับ ใน ร้านค้าออนไลน์เรา มันจะเป็น Shopee Lazada TikTok แล้วครับทุกวันนี้แต่ผมไม่เคยสั่งสักทีของใน TikTok ครับ ทำสายแพให้มันตึงๆนะครับ ทำแรงนะครับเผื่อมันขาด ครับดีดขึ้นบนให้มัน ให้เวลาเราใส่แบตมันจะได้พอดีนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้ เอาแบตใส่ครับ แบตก็จริงๆแบตก็เปลี่ยนง่ายครับแกะฝาหลังออกมาก็ เอา แป้นปิดสายแพรออกแล้วก็ เปลี่ยนได้เลยครับนี่ครับแกะนี่ครับสายแพรจิ้มลงไปตรงนี้ครับ แบตหมดหรือเปล่าของผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็ใส่สายแพรเข้าไปแล้วก็เราก็เอาแป้นตัวนี้ใส่ จะมีน็อตอยู่3ตัวนะครับ สกรู3ตัว เล็กจิ๋วนิดเดียวผมยังมองไม่เห็นเลยครับ จะเป็นตัวกดสายแพรไว้ ไม่ให้มันหลุดนะครับ หยิบใส่นี่ เอา นี่ครับก็ขัน มาตรงล็อกด้วยนี่ แต่ถ้าเป็นเราซื้อ อะไรวะ ได้ซื้อพวก ไขควงของถ้าเป็นของ คือนั่นแต่คือปีนใช่ปะ ครับเรียบร้อยข้างหลัง ปิดฝาหลังเลยครับ
บ่ต้องใส่ดอกมั้งกาว
ใส่ ไปใส่ กดแต่อีกซะ กาวมา เขาก็จะแถมมานะครับกับหน้าจอ มันคือบ่อยากออก นะครับ แล้วก็ใส่แต่ข้างๆก็ได้ครับ ข้างบนก็ไม่ต้องใส่ ข้างล่างก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ อย่าไปใส่ใกล้กล้องนะครับ บอกว่าเพิ่นเบิดบ่
กาวอันใหม่ ออกบ่
เพื่ออีกอันหนึ่งมึง ครับ
รอให้มันแห้งก่อนบ่
ติดเฉพาะแต่ข้างๆมันครับ ข้างบนนิดนึง ตรงมุมๆนะครับ ข้างล่างก็ไม่ต้อง ระวังหน่อยนะครับ ครับ สามเส้น ห้าเส้นนะครับ ของให้ผมชาร์จแบตผมยังไม่ชาร์จมันครับ ว่าแบตเหลืออยู่ 1% ชิ้นที่ 6ครับก็จะประมาณนี้ครับ หนังยางรัดไว้นะครับ เป็นเพื่อ รอให้กาวมันแห้งสัก 10-20 นาทีครับ ประมาณนี้ จุดปิด อะไรเดี๋ยว ได้แล้ว เรียบร้อยครับ การติดตั้งเมื่อกี้เอายางออกแล้วครับ นี่ครับ เป็น ความคมชัดก็ถือว่าโอเคครับนี่ครับทัชสกรีนก็ได้อยู่ครับนี่ครับ ลองกดดูตรงนี้ครับปุ่มกด ครับ ตัวนี้มันกระตุกก็คือเป็นที่ความเร็วของ โทรศัพท์กับอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่สำหรับการทัชสกรีนก็ประมาณนี้ครับ เพราะว่าไม่ใช่จอแท้ครับ ราคา 230 รวมฟิล์ม นี่ครับ ติดตั้งเองได้ครับ เปิดดูใน YouTube ดูในช่องผมก็ได้ครับ ช่อง เขยอุบลคนศีขรครับ ก็จะได้คลิปประมาณนี้แต่อาจจะ เพราะว่าผมก็ดูคลิป YouTube มาเหมือนกันครับ แล้วก็มาทำให้พี่น้องได้ดู ก็ไม่ใช่ช่างนะครับเนาะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับขอบ ติดกาวเข้าไปแล้ว หน้าจอก็บางทีเราไปเปลี่ยนร้านมันก็เปลืองตังค์แล้วก็เราก็ให้ลูก หลานดูครับ มันก็ขว้างบ้าง เหยียบบ้าง เอาของแข็งมาเคาะบ้างนี่ครับ มันก็ ถ้าเราไปเปลี่ยนเองไปเปลี่ยนให้ช่างเขาเปลี่ยนตามร้านรับซ่อมโทรศัพท์มันก็ ไม่น่าจะต่ำกว่า 1,000 บาทครับ ประมาณนั้นเนาะเพราะว่ามันก็ทำ จะว่ายากก็ไม่ยากครับ จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายครับ ก็ประมาณแบบทำได้อยู่ครับ แม่บ้านพ่อบ้านลองทำดูครับ หน้าจอโทรศัพท์ก็ถ้าเราไม่รู้จักชื่อรุ่นเราเข้าไปดูที่ตั้งค่า แล้วก็ไปดูเกี่ยวกับ โทรศัพท์แล้วก็ สั่งได้เลยครับ Shopee Lazada ร้านค้าออนไลน์ของเราต่างๆมีครับ เราไปถามหาในร้านไม่มีแต่เราไปค้นหาใน Lazada นะมีครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับใครเข้ามารับชมก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ ช่องเขยอุบลคนศีขอด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้หาคลิปดีๆ คลิป DIY พ่อบ้านใจกล้ามา ให้ดูนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นโทรศัพท์ vivo 1820 หรือ vivo y91c นะครับ ราคาตัวเครื่องแต่ก่อนก็น่าจะประมาณ 2,900 บาท ทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่ากี่บาทเนาะหรือจะไม่มีผลิตแล้วล่ะครับ ผมเปลี่ยนไป2ครั้งก็หมดตังค์ไปเยอะแล้วล่ะครับก็หลักพันแหละ 2-3 ครั้งแล้วแบตอีกอันนึง ประมาณ 1,000 บาทเนี่ยแหละครับรวมแบตแล้ว อันนี้ในกรณีเราเปลี่ยนไป3ครั้งแล้วนะครับก็คือหลานมันทำแตก นี่ครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ